สวัสดีค่ะ วันนี้บอกขายสไตล์ป้า พาทุกท่านทางบ้านมาชมที่ดินอีกแล้วค่ะ บอกเลยนะคะ ที่แปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งที่สวยงามมากเลยค่ะ เช่นเดิมค่ะ วันนี้เรามากับทีมงานค่ะ มากับน้องปอค่ะ นี่ค่ะที่ดินแปลงนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางเข้าออกกันค่ะ ทุกท่านค่ะตรงนี้อยู่หน้าถนนดำเลยนะคะ อยู่หน้าถนนดำเลย ถนนเส้นนี้ออกไปถึง ถนนเส้นดอนตูม ดอน ดอนตูมนครปฐมนะคะ
ขาเข้านครปฐมค่ะ
ค่ะเข้านครปฐมเนาะ
ใช่ค่ะ
ดอนตูมนครปฐมเนาะ
ใช่ค่ะ
ระยะทางเท่าไหร่นะออกไปเส้นดอนตูม
หกร้อย เมตรค่ะ
หกร้อยเมตรนะปอตรงนี้นะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถนนเส้นนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ถนนเส้นนี้ค่ะ
จากถนนดอนตูมทุกท่านนึกภาพออกไหมคะดอนตูมนครปฐมค่ะเส้นหลักเลยนะคะเส้นหลักเลยเข้ามาถึงตรงถนนถนนดำหน้าที่ตรงนี้ค่ะก็คือหกร้อยเมตรเนาะ
ใช่ค่ะ
หกร้อยเมตรโอเคค่ะปอรายละเอียดที่ดินแปลงนี้ยังไงนะ
อ่า ที่ดินแปลงนี้ประมาณ ห้า ไร่ ห้า ไร่กว่าๆ เจ้าของขาย
ห้าไร่กว่าเนาะ
ใช่ค่ะ เจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ อ่า สองล้านห้า
สองล้านห้าแสนบาทไร่ละสองล้านห้าแสนบาทเนาะ
ใช่ค่ะสองล้าน ใช่ค่ะสองล้านห้าแสนบาท
ขายยกแปลงเลยใช่ไหมคะ
ขายยกแปลงค่ะ
ขายยกแปลงเลยเดี๋ยวเราพาผู้ชมเดินเดินดูความกว้างของที่ค่ะก็คือหลักเขตก็คืออยู่มุมนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ติดกับบ้านพักอาศัยหลังนี้นะคะ
อืม
ตรงนี้ ตรงนี้เป็นหมู่บ้านนะคะเป็นบ้านพักอาศัยล้อมรอบเลยค่ะเป็นเขตชุมชนค่ะตรงนี้ค่ะเป็นเขตชุมชนนะคะทุกท่านแล้วก็ตรงนี้ค่ะปะปอเดินเดินไปมุมนู้นเลยพาผู้ชมเดินไปทางนู้นเลยค่ะว่า หน้าหน้าของความกว้างของของที่แปลงนี้กว้างประมาณไหนค่ะ
กว้างจริงค่ะ กว้างจริง กว้างมาก ดูเสาไฟฟ้านะคะ สามเฟสค่ะ
เสาไฟฟ้าสามเฟสเลยเนาะ
ใช่ ตรง
ถึงตรงนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้คือทาง อ่า
อันนี้ก็คือสาธารณะไหมคะ
อันนี้ทางเข้าที่เราเองค่ะ
อ๋อนี่ทางเข้าที่เราเหรอคะ
ใช่ค่ะนู่นสุดที่คือบ้านหลังนู้นเห็นไหมคะ
อ๋อ
พร้อมบ้านหนึ่งหลังนะคะ
พร้อมบ้านหนึ่งหลัง
ใช
ไปเราพาผู้ชมเดินเข้าไปชมค่ะ
่ ไป
คือที่นี้สองฝั่งเลยไหมหรือว่าฝั่งนี้ฝั่งเดียว
ฝั่งนี้ฝั่งเดียวค่ะ
ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะคะนี่นะที่ไม่ต้องถมค่ะทุกท่านค่ะที่ไม่ต้องถมที่เสมอถนนแล้วค่ะ
ค่ะ
ที่เสมอถนนแล้วแล้วก็ตรงนี้เป็นทางที่ เส้นทางตรงนี้ก็คือทางเข้าที่เราเนาะ
ใช่ค่ะ
ทางเข้าที่เราค่ะห้าไร่ ไร่ละ
สองล้านห้า
สองล้านห้าแสนบาทค่ะ
ใช่ ด้านด้านหลัง
แล้วก็พร้อมบ้าน
ด้านหลัง ด้านหลังจะเป็นคลองนะคะ
อืมพร้อมบ้านหลังหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ
ด้านหลังที่จะเป็นคลอง ใช่ค่ะ พร้อมบ้านหลังหนึ่ง
พร้อมบ้านหลังหนึ่งด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเดินเข้าไปชมค่ะ อุ้ยฝั่งนี้ปลูกมะเขือ ปลูกมะเขือเปราะ ตรงนี้เป็นสวนมะเขือ
อืมอันอันอันนี้อันนี้ก่อนก่อนก่อนที่เขาจะโละดงนี่ก็จะเป็นอ่าอ่าอะไรนะคะ
นี่ก็ปลูกผักเหรอ
ที่มันขมขมเขาเรียกอะไรนะคะมะละมะละลูกใหญ่ ก่อนนี้เขาจะปลูกมะละแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาจะปลูกอะไร
อ๋อ อ๋อ ปกติปลูกมะระอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนี่คือเขาให้เช่าอยู่นะคะ
อ๋อ ปัจจุบันนี้ให้คนเช่าอยู่ ให้คนเช่าทำทำสวนนะนะ
ใช่ ใช่
อ๋อ นี่ไงยังมีซากอยู่เลย มีซากมะระอยู่เลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
มะระลูกใหญ่
ใช่ใช่ใช่ใช
อ๋อ เข้ามาตรงนี้
่
คือบ้านหลังนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บ้านไม้สองชั้นนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อุ้ยบ้านไม้ด้วยค่ะทุกท่านค่ะ เป็นบ้านไม้ค่ะ เป็นมะเป็นเป็นบ้านแบบโบราณเนาะ
ใช่
บ้านไม้ยกพื้นสูงค่ะ
ก็
แบบโบราณ
ก็ก็ก็ไม่คิดมากก็คือขายที่ค่ะพร้อมบ้าน
โอ
แถม้บ้าน
แถมบ้าน แถมบ้าน แต่บ้านไม้แบบนี้ค่อนข้างจะหายากนะทุกวันเนี้ย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าบ้านสมัยก่อนอ่ะ ถ้าสร้างสร้างด้วยไม้ก็จะเป็นไม้ที่แข็งแรง เป็นไม้ที่ปลวกกินไม่ได้ <laughs> เป็นไม้ที่แข็งๆอะไรประมาณนั้นค่ะ
รีโนเวทเอาใหม่ค่ะ
อืม นี่ก็โอเคนะ บ้านก็โอเค
สวยมากที่ที่สวยมาก
เออ โอ้ยที่ดินที่ดินแปลงนี้สวยมากเลย ห้าไร่ใช่ไหมคะห้าไร่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ห้าไร่ด้านหลังเป็นบ่อ
ใช่เป็นเป็นเป็นคลองเป็นคลองน้ำ
เป็นคลองน้ำ
ใช่
เพื่อดึงน้ำมาทำเกษตรนะคะ
ใช่
อ่าอ๋อ ด้านหลังเป็นคลอง
ค่ะ
นี่ตรงที่กำลังปลูกผักตรงนี้ก็ใช่ที่ของที่ของเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแค่แค่แค่ดงกล้วยนะคะ
ถึงดงกล้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ถึงดงกล้วยทุกท่านขาด้านหลัง ด้านหลังนี่ก็จะจะมีเนื้อที่คือเคลียร์เอาพื้นพื้นที่ไปแล้วค่ะ เนี่ยไม่รกร้างค่ะ ถึงดงกล้วยค่ะ ถึงดงกล้วย แล้วด้านหลังก็จะเป็นคลอง แต่ก็มีสวนกระชาย สวนกระชาย ข้างๆ ข้างๆดงกล้วยจะเป็นคลองค่ะ เป็นคลอง นี่ค่ะ บอกเลยนะคะว่าที่แปลงนี้สวยมากเลยค่ะ ซื้อที่ที่ดินห้าไร่ ที่ดินห้าไร่พร้อมบ้านหนึ่งหลังค่ะ เป็นบ้านไม้ บ้านไม้ยกพื้นสูงค่ะ บ้านไม้แบบสมัยก่อนค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลย สวยมากเลย อืม โอเค บอกรายละเอียดผู้ชมอีกครั้งค่ะปอ
ค่ะตรงนี้นะคะห้าไร่ห้าไร่มันมีอาจจะมีกว่าๆนะคะแต่ว่าอ่าจำกัดจำกัดความตรงนี้คือประมาณห้าไร่
จะมีเศษ ประมาณห้าไร่
ไร่ละสองล้านห้า
ไร่ละสองล้านห้าแสนบาทนะคะ
ใช่ค่ะตรงนี้อยู่ตำบลมาบแคนะคะยังอยู่ในอำเภอเขตอำเภอเมืองนครปฐม
ตำบลมาบแค
ใช่
อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะคะ
จังหวัด ค่ะ ห่างจากถนนเมนหลักคือถนนดอนตูมขาเข้านครปฐมหกร้อยเมตร
อืม อืม จากจุดนี้ไปนครปฐมน่าจะประมาณ น่าจะประมาณห้ากิโล ประมาณนั้น
ใช่ค่ะ
ไปนครปฐมนะคะ
ใช่ค่ะ
ออกไปหกร้อยเมตร แล้วก็จากถนน ถนน
ดอนตูม
ดอนตูมไปนครปฐมประมาณห้ากิโลค่ะ ประมาณนั้นค่ะ บอกรายละเอียดผู้ชมทางบ้านอีกครั้ง ราคา
ราคาไร่ละสองล้านห้าแสนบาท
สองล้านห้าแสนบาท ขายยกแปลงนะคะ
ค่ะยกแปลงค่ะ
ขายยกแปลงค่ะ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามกันค่ะ โทรมาสอบถามกันตามเบอร์ที่เราทิ้งไว้ใต้คลิปค่ะ ที่เราพาทุกท่านเดินเข้ามาดูค่ะ ที่เสมอถนนค่ะ ที่แปลงนี้สวยมากเลยเนาะ
ใช่ใช่สวยมากสวยมาก
ไปเราเดินเราเดินออกไปอีกครั้ง เดี๋ยวไปส่งผู้ชมข้างนอกนู่น
ไปไป
ที่สวยอ่ะ
สวยไหม
อืม
ที่นครปฐมยังมีให้เรา
อ๋อ
พาชมอีกเยอะมาก
แล้วอยู่ใกล้นครปฐมด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
อยู่เขตชุมชน บ้านพักอาศัยล้อมรอบเลย นี่ค่ะทุกท่านค่ะ ห้าไร่ค่ะ ห้าไร่ ยาวเข้าไปยันนู่นที่เราพาทุกท่านเดินเข้าไปชมค่ะ ตรงนี้บอกเลยนะคะว่าที่แปลงนี้ไม่ต้องถมค่ะ ที่เสมอถนนค่ะ ตำบลมาบแค อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมค่ะ ห่างจากถนนเส้นหลัก ดอนตูมนครปฐม หกร้อยเมตรค่ะ แล้วก็จากเส้นหลัก จากเส้นหลักไปนครปฐมระยะทางอยู่ที่ ห้ากิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ถ้าท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามกันนะคะ โอเค บอมีอะไรฝากส่งท้ายไหม
ค่ะ ที่สวยๆแล้วก็ อ่าไม่ต้องถมหาไม่ง่าย ถ้าสนใจค่ะไร่ละสองล้านห้าไม่แพง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตามชมต่อคลิปหน้านะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ